สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนและสวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูดาวค่ะ วันนี้นะคะครูดาวจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสนุกๆกันค่ะ นั่นก็คือวันนี้นะคะครูดาวจะพาเด็กๆมาฝึกทักษะพัฒนาการทางด้านภาษากันค่ะ โดยวันนี้นะคะครูดาวมีคำคล้องจองมาให้เด็กท่องตามครูดาวค่ะ เรามาท่องคำคล้องจองพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ โดยเด็กๆกับครูดาวจะท่องพร้อมกันช้าๆค่ะ เรามาท่องพร้อมกันนะคะ สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าลาดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวดีใจ ช้างใหญ่ใจดี อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆรอบนี้ท่องพร้อมกับครูดาวเลยนะคะ สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงร่า เจ้าลาดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวดีใจ ช้างใหญ่ใจดี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำคล้องจองของเราเด็กๆทราบไหมคะว่าเกี่ยวกับอะไร เยี่ยมมากเลยค่ะ คำคล้องจองของเราเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆมากมายเลยนะคะ เด็กๆช่วยครูดาวนับหน่อยได้ไหมคะว่าคำคล้องจองของเราเนี่ยมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัวและมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มจากตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งนั่นก็คือ สิงโต ตัวที่สอง กระต่าย ตัวที่สาม หมี ตัวที่สี่ลา ตัวที่ห้าลิง ตัวที่หกไก่ ตัวที่เจ็ดแมว และตัวที่แปดก็คือช้างนั่นเองค่ะ สัตว์ในคำคล้องจองของเรามีทั้งหมด8ตัวนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูดาวจะพาเด็กๆมาอ่านคำในหมวดหมู่สัตว์ค่ะโดยเราจะมาดูกันซิว่าสัตว์เนี่ยมีสัตว์อะไรบ้างจากพยัญชนะต้นหรือพยัญชนะตัวแรกเรามาเริ่มจากสัตว์ตัวแรกเลยค่ะจากคำคล้องจองของเรานั่นก็คือตัวสอเสือค่ะเด็กๆเด็กๆคะสัตว์อะไรบ้างที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือมาดูกันค่ะ สอเสือ สอสิงโต สอไส้เดือนค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปนั่นก็คือกอไก่ค่ะเด็กๆลองพูดชื่อสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวกอไก่ดูสิคะว่าเหมือนกับครูดาวไหม กอกระต่ายกอ กบ กอกุ้งกอกวางกอไก่ กอ กระรอก ตรงไหมคะเด็กๆพยัญชนะตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือตัวหอหีบค่ะเด็กๆสัตว์อะไรบ้างคะเด็กๆที่ขึ้นต้นด้วยตัวหอหีบ นั่นก็คือหอ หอย หอ ห่านค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือตัวลอลิงค่ะเด็กๆไหนเด็กๆลองทายดูสิคะว่าสัตว์อะไรบ้างที่ขึ้นต้นด้วยตัวลอลิง นั่นก็คือลอลิง ลอลาลอโลมาลอเลียงผา ตรงกับที่เด็กพูดบ้างไหมคะ มาดูพยัญชนะตัวต่อไปค่ะนั่นก็คือตัวมอม้าค่ะเด็กๆสัตว์อะไรบ้างนะที่ขึ้นต้นด้วยตัวมอม้าเด็กๆลองพูดชื่อออกมาดูสิคะ มอม้า มอแมงมุม มอมด มอแมลงปอค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือพยัญชนะตัวชอช้างค่ะเด็กๆสัตว์อะไรบ้างคะเด็กๆที่ขึ้นต้นด้วยตัวชอช้าง นั่นก็คือชอช้างชอชะนีชอชะมดและก็ชอชิปมังค่ะเด็กๆรู้จักตัวชิปมังไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าสัตว์ในโลกของเราเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลยมีทั้งที่เด็กๆรู้จักและมีทั้งที่เด็กอาจจะยังไม่รู้จักหรือแม้แต่ชื่อเด็กๆก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินก็ได้ค่ะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆอยากฝึกทักษะทางด้านภาษานะคะ ให้ผู้ปกครองเลยค่ะ ให้ผู้ปกครองกำหนดพยัญชนะต้นหรือพยัญชนะตัวแรกขึ้นมา แล้วให้เด็กๆพูดชื่อสัตว์ให้ตรงกับพยัญชนะที่ผู้ปกครองกำหนดขึ้นมานะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ฝึกทักษะทางด้านภาษาให้เก่งๆขึ้นไปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูดาวต้องลาเด็กๆไปก่อนแล้วเราค่อยมาฝึกทักษะทางด้านภาษากันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ